สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ KBTV แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Graalonline นะครับ คลาสสิกนะ ก็ ปีนี้ผมก็จะมานี่นะครับ ก็อยู่ในช่วงฮาโลวีนพอดีนะครับ ก็ เลยจะ มา บอกแนะนำร้านนะครับ ร้านเกี่ยวกับ พวกหมวกพวกของตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา พาไปดูนะครับ เป็นอะไร <laughs> ผีนะมึง เนี่ยครับร้านตรงนี้นะครับ นะครับ ทางเข้ามันก็จะอยู่ที่เดิมเลยนะครับ ผมบอกให้ตรงไหน นี่นะครับ ใครจะมาก็มาได้เลยนะครับ ตรงเมืองอะไรเนี่ย ดูดิ เดดวูดนะครับ ตรงเมืองเรดวูดนะครับ ทางประตูทางเข้ามันก็อยู่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกให้ ว่าจุดมันอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงหัว ผมกระพริบกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ Halloween Hex เนี่ยอยู่ใกล้ๆ Halloween Hex เลย ร้าน Halloween Hex อ่ะ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ต้องรีบมานะครับ ก่อนที่มันจะหมดเทศกาลฮาโลวีนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปชมร้านกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ร้านมันก็จะอยู่ฝั่งซ้ายบนนะครับ นี่จะเป็นร้านอะไร เดี๋ยวเราไปดูก่อนดูอ่านชื่อก่อน Dead Head Hat Shop นะครับ Dead End Hat Shop <laughs> End Hat Shop and Huntery เฮ้ย ประมาณว่ามีเฮแบบมีหมวกขายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น Dark Knight นะครับ หมวก Dark Knight นะครับอันนี้ 4,000 กะรัตนะครับ ใครอยากซื้อก็ซื้อเลยนะครับ อันนี้ หมวกสีม่วงนะครับ กับอันนี้แบบไม่ปิดหน้านะ อันนี้มัน แบบไม่ปิดหน้า แบบไม่ปิดหน้านะครับ นี่ อันนี้ผมซื้อไปแล้วนะอันนี้ ส่วนอันนี้ก็ เฮ้ยทำไมแตะไม่ได้วะ เอาเฮ้ยทำไมแตะไม่ได้อะ อ๋อ ผมลอง เดี๋ยว นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมแวมไพร์โคนะครับ โคกหรือเปล่า <laughs> โค โค มาเป็นผ้าคลุมนี้นะครับ โอ้ มีหลายสีเลย สีม่วง สีส้ม orange นะครับอันนี้ นี่ก็แวมไพร์โคเหมือนกันนะครับ แวมไพร์ crown นะครับ แล้วก็จะเป็นหมวกนะครับ 1,500 กะรัตนะเนี่ย <coughs> นี่เป็นผ้าคลุมนะครับ มาต่อไปอันนี้นะครับ <coughs> โทษทีนะครับท่านผู้ชม <coughs> ผมไม่ค่อยสบาย วิปปิ้งแองเจิลนะครับ อันนี้ นี่เป็นอะไรอ่ะ เป็นที่ปิดหน้านะเนี่ย เป็นหน้ากากหรือเปล่าเนี่ย 5,000 กะรัตนะอันนี้ ส่วนนี้นะ เอ๊ะมันเป็นไรวะแตะไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น นี้นะครับ ริมนะครับ เขียวนะครับ ไอ้ข้างเนี่ยเป็น กี่บาทวะ เป็นใครอยากมาซื้อก็ซื้อได้นะครับอันนี้ ส่วนนี้ ลักเกอร์ช็อกเกอร์นะครับ เป็น เกี่ยวกับ ปลอกคอนะ 5,000 กะรัตนะเนี่ย ส่วนนี้แบทเคเปอร์ เป็นที่ใส่หมวก เอ้ย เป็นที่คลุมหลังนะครับ 3,500 กะรัตนะครับอันนี้ ส่วนนี้ก็แบ็คแคทฮูดนะครับ 3,500 กะรัต โอเค ไปอย่างไวนะครับ อันนี้ รูนแพท นี่คืออะไร อ๋อ อันนี้แบบ ผ้าปิดตานะ นี่มีหลายสีเลือกซื้อนะครับ นี่อะไร อ๋อ รูนแคป เป็นผ้าคลุมนะครับ นี่ก็มีหลายสีเหมือนกัน สีม่วงสีแดงเมื่อกี้ 2,500 กะรัตนะครับอันนี้ ส่วนอันนี้ก็ 1,500 กะรัตนะครับ เป็นที่ปิดตานะครับ โจรสลัดนะครับ ไพรัตนะครับอันนี้ โอเค นี่ก็เป็นม็อบผีนะ เป็นม็อบนะครับอันนี้ คืออันนี้แบบ ถ้าเราซื้อไปใช่ไหมครับเราก็สามารถแปลงเป็นผีตัวนี้ได้นะครับ แปลงผีแบบเป็นผีอ่ะ เพื่อจะมาไอเนี้ย หลอกคนอะไรเงี้ย <laughs> บูอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ นี่ก็ 8,000 กะรัตนะครับถ้าซื้อไปก็จะแปลงเป็นผีได้นะครับ เป็นผีตัวนี้เลยนะครับที่ลอยๆอยู่เนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านบนเลยนะครับ ชั้นบนอันนี้ นี่ก็ นี่อะไรอะ Jungle Lycan Hunter นะครับอันนี้ 5,000 กะรัตนะเนี่ย ส่วนนี้เป็นระเบิดนะอันนี้ มี Mechanical Head เป็นระเบิด เหมือนแบบหุ่นยนต์หัวใจนะตุ้มเหมือนกันเนี่ย 8,000 กะรัตนะครับ อันนี้นะ เนี่ย ส่วนอันนี้เหรอ อันนี้แบบเป็นรถไฟนะครับ รถไฟวันฮาโลวีนนะอันนี้ Skeleton ไดเซนไดไซ ไดไซนะครับ อันนี้ก็ 7,500 กะรัตนะครับอันนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็น วูดูโดนะครับอันนี้ก็เป็นตุ๊กตาวูดูนะครับเนี่ย ดูตัวละครผมเนี่ยดูดิ ถืออยู่เนี่ย 3,500 กะรัตนะครับเนี่ยเวลาเราซื้อไปเรากดใช้ใช่ไหมมันจะตัวละครเราก็จะทำ motion แบบนี้นะครับ motion แบบ action อะไรเงี้ย แบบแทงตุ๊กตาวูดูอย่างเงี้ยถ้าเราซื้อไปจะเป็นอย่างนี้นะครับ 3,500 กะรัตนะครับ ใครอยากรีบมาซื้อเลยนะครับเดี๋ยวก่อนจะหมดเทศกาลนะครับส่วนอันนี้ก็เป็น Tombstone นะครับเป็น หิน RIP นะครับ หลุมฝังศพนะครับเนี่ยเวลาเราใช้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ละครเราก็จะทำเนี้ย เห็นไหม <laughs> ลงดินเลยนะครับแล้วก็ RIP นะครับ R ใช่ RIP 8,000 กะรัตนะครับอันนี้ โอเคเดี๋ยวส่วนอันนี้ก็เป็น เดี๋ยวก่อน ส่วนนี้นะครับเป็น มาราซากิ โบนะครับ เป็นธนูนะครับ อันนี้ skin ธนูนะ ใครซื้อไปธนูเวลาใช้ธนูก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยิงธนูอะไรเงี้ย เกมนี้มี โหมด นี่นะครับ ฟังก์ชันยิงธนูเนี่ยนะครับ 7,500 กะรัตนะครับ อันนี้ใคร จะมาซื้อรีบมาซื้อเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับ Cursed Coffin เป็นม็อบ อันนี้ก็เป็นม็อบเหมือนกันนะครับ เป็นม็อบ ม็อบก็คือแบบเราจะสามารถแปลงร่างได้อะไรเงี้ย แปลงร่างเป็นโลงศพเนี่ยเห็นไหม โลงศพที่มือ มีมือด้วย 8,000 กะรัตนะครับอันนี้ ใครอยากซื้อก็มาซื้อได้นะครับ อันนี้ เป็นม็อบเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปเลยนะครับ นี่ผมรีวิวหมดแล้ว นี่นะครับ ร้านก็อยู่ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือนี้เลย เลี้ยวตรงเข้ามาแล้วเลี้ยวมาทางนี้เลย ตรงนี้นะครับ ร้านอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูร้านถัดไปเลยนะครับ เป็นร้านไอ้นี้ ร้านต่อไปนี้เป็นร้านไอ้นี่นะครับ ของตกแต่งบ้านนะครับนี่คือ นี่นะครับ ร้านตรงนี้นะครับ นี่นะครับ Five Nights อะไรเนี่ย เฟอร์นิเจอร์ Five Nights Furniture นี่แหละ ตรงนี้นะครับ ร้าน Five Nights Furniture นะครับ ตรงนี้ ตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านเลยนะครับ ไปลุยกันเลย นี่นะครับ ก็จะมีของตกแต่งบ้านเยอะเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกำแพงนะครับ เอาฮัลโล อีวี อีวิล อีวิล โกส แฟรงค์ 750 กะรัตนะครับ ราคา อันนี้ถูกเลยนะครับ ผมซื้อได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโคมไฟนะครับ 1,000 กะรัตนะครับ อันนี้ ส่วนนี้นะครับ เป็น อ๋อ star นี้เป็นโต๊ะนะครับ table เป็นโต๊ะลายเวทมนต์นะ อันนี้เขามาตีมเวทมนต์นะเนี่ย ตรงนี้ก็เตียงนอนนะครับ เตียงนอนก็ 1,500 กะรัต อันนี้ก็ 500 อันนี้อะไร อันนี้เป็นตู้นะครับ All Hallow นี่ครับ มีให้เลือกซื้อเยอะเลยนะครับ ก็ของในนี้ก็แตะๆดูได้นะครับท่านผู้ชม เผื่อใครยังไม่รู้นะ ถ้าผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ย player new player ก็มาแตะๆดูได้นะ เนี่ยแปะได้หมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอทำการแคปหน้าจอหน่อยนะครับ ผมจะอันนี้นะครับ ผมจะเอาไปทำเป็นหน้าปกนะครับ ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมไปแคปร้านนู้นด้วย เดี๋ยว ผมไปแคปร้านนู้นก่อน มันยังไม่เปิด เดี๋ยวเราคงไปแคป ร้าน ตรงนี้ก่อน ร้านหมวก ใช่ตรงนี้ นี่ ขออนุญาตนะครับ โอเคแคปเรียบร้อย เดี๋ยวผมปิดตรงนี้เลยแล้วกัน ปิดใกล้ๆที่อาหาร โอเคครับท่านผู้ชมก็เป็นยังไงกันบ้างครับก็สนุกสนานกันมาพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มานี่นะครับ มารีวิวร้าน2ร้านนะครับก็ เป็นร้านหมวกกับร้านของตกแต่งบ้านภายในบ้านครับ ก็ ฮาโลวีนปีนี้ก็ เป็นปีที่ดีเลยนะครับ ก็สวยนะครับ ปีนี้ เขาตกแต่งสวยมากนะครับ ใครอยากเล่นก็โหลดมาเล่นได้นะครับเกม Graalonline Classic นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอคลิปหน้า บายจ้าไปแล้วครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ